อ่ามาแล้วครับขบวนสี่หนึ่งแปดนะครับผม ตอนนี้ช้าอยู่ยี่สิบสี่นาทีนะครับผม กำลังสิผ่านสถานีเอ้ย <laughs> กำลังจะผ่านเครื่องกั้นหนองบัวนะครับผมเออตอนนี้บ่ายสอง บ่ายสองห้านาทีนะครับผม เออที่จริงเวลานี้ต้องไปห้วยสัมภาษณ์แล้วนะครับผม เออตอนนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นสี่หนึ่งสองแปดหรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนนี้ยังไม่รู้นะครับผม อ่าไปฮะตอนนี้ก็อยู่กับน้องนุนะครับเป็นรอบที่สิบสองนะครับเนี่ย เนี่ยน้องนุอยู่นี่ เหมือน จี เอ นะครับ
มารอดูนะครับว่าตอนนี้ได้ จี เอหมายเลขอะไร
ครับผม เหมือน จี เอ นะครับ
แปดมานะครับ
สี่หนึ่งสองแปดไม่รู้ไปไหนแล้วนะครับสงสัยตายนะครับผม สงสัยสี่หนึ่งสองแปดตายครับ ครับผม จะได้ จี เอ หมายเลขอะไรนะไปดูกัน ไม่รู้ว่าสี่ห้าสามหนึ่งหรือเปล่าไม่รู้ ไม่สี่ห้าสามหนึ่งก็สี่ห้าสี่แปดครับดูก่อน มาแล้วนี่ก็น้องนุนะครับข้างหน้าเนี่ย เนี่ยนี่ก็น้องนุนะครับผม มาด้วยกัน แต่เหมือนสี่ห้าห้าสามครับ มิกกี้เมาส์แบบนั้นสี่ห้าห้าสามครับไม่ก็สี่ห้าสามสอง มาแล้วตอนนี้ มาแล้วเขาล้างหลักมาแล้วครับเหมือนสี่ห้าห้าสามครับ ดูเหมือนสี่ห้าห้าสามนะครับเดี๋ยวแต่เดี๋ยวมาดูกันนะครับต้องดูก่อน มาแล้ว เอ็เครื่องมาแล้ว สี่ห้าห้าสามครับ จี เอ สี่ห้าห้าสามนะครับวันนี้มาแล้ว โอ้ ไปแล้วครับขบวนสี่หนึ่งแปด ผู้โดยสารเต็มเต็มรถเลยนะครับวันนี้ เดินตามเข้าไป อ่าก็เจอคลิปน้านะครับ